คุณผู้ชมคะวันนี้ที่อินโดนีเซียผู้คนแตกตื่นกันไม่น้อยหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม แล้วต้องมีคำเตือนสึนามิออกมา แต่ว่าหลังจากนั้นก็ยกเลิกคำเตือนสึนามิไปนะคะ ขณะที่ที่รัฐเคนตักกี้ที่ประเทศสหรัฐก็บอบช้ำอย่างหนักจากพายุทอร์นาโดที่พัดถล่มมีคนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า แปดสิบแปด คนแล้ว ติดตามรายงานจากคุณสวรักษ์จากวิวัฒนากุลค่ะ
ชาวเมืองเมฟิลด์ในรัฐเคนตักกีสหรัฐอเมริกา ร่วมกันร้องเพลงและสวดภาวนาเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน หลังจากเมืองนี้ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้บ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างพังราบเป็นหน้ากลอง
Town a couple times and saw everything, but it's it's just uh, upsetting, you know, to know that that's the town that you grew up in and everything, you know, his memories is all gone.
อิลิสเรย์ เป็นหนึ่งในผู้สูญเสีย เธอเสียใจอย่างมากที่หมู่บ้านที่เธอเติบโตขึ้นมา รวมถึงทุกสิ่งทุกอย่าง และความทรงจำหายไปหมด เคนทักกีเป็นรัฐที่ได้รับความเสียหายจากพายุทอร์นาโดรุนแรงที่สุด เฉพาะรัฐนี้เพียงแห่งเดียวมีผู้เสียชีวิตมากถึง เจ็ดสิบสี่ คน อายุตั้งแต่ ห้า เดือนจนถึง แปดสิบหก ปี และยังมีผู้สูญหายอีก หนึ่งร้อยเก้า คน ซึ่งเป็นไปได้ว่าคนเหล่านี้อาจจะเสียชีวิตแล้ว และหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติในครั้งนี้ คืออนิสติน แรกลีย์วัย เก้า ขวบ ช่วงที่เกิดเหตุพ่อกับแม่พาเธอและพี่น้องรวมทั้งหมด ห้า คน ไปหลบในห้องน้ำที่ไม่มีหน้าต่าง โดยแม่ได้ถ่ายรูปเด็กๆ เพื่อส่งให้ญาติดูว่าทั้งหมดหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว โดยอนิสตินกอดตุ๊กตาตัวโปรดขณะอยู่ในอ่างน้ำ แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นเช่นนั้น เมื่อพายุทอร์นาโดได้หอบเอาครอบครัวนี้ลอยห่างจากบ้านไปตกที่ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง ส่งผลให้อนิสตินเสียชีวิต ส่วนแม่ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัส สมองได้รับการกระทบกระเทือน ส่วนสมาชิกครอบครัวที่เหลือได้รับบาดเจ็บแต่อาการไม่รุนแรง นอกเหนือจากรัฐเคนทักกีแล้วยังมีอีก สี่ รัฐที่มีผู้เสียชีวิต ได้แก่รัฐเทนเนสซี มิสซูรี อาร์คันซอ และอิลลินอยส์ มีผู้เสียชีวิตรวม สิบสี่ คน ในขณะที่รัฐมิสซิสซิปปีได้รับความเสียหายจากพายุทอร์นาโดเช่นกันแต่ไม่มีผู้เสียชีวิต ส่วนที่ประเทศอินโดนีเซียประชาชนในเมืองเซาท์สุลาเวสีพากันวิ่งหนีออกจากห้างสรรพสินค้า หลังเกิดแผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดสาม สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้คน ส่วนประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งในจังหวัดอีสต์นูซาเตงการา พากันอพยพออกจากชายฝั่ง หลังมีคำเตือนว่าอาจจะเกิดคลื่นสึนามิ ซึ่งคำเตือนดังกล่าวครอบคลุมหลายจังหวัด
Ada
ได้แก่จังหวัดมาลุกุ
di Pertamina pembongkaran di
เวสต์นู ซาเตงาราเซาท์อีสต์สุลาเวสี
minyak, jadi dia juga waspada sudah di laut, jadi sudah kasih
และเซาท์ สุลาเวสีแต่คำ เตือนดังกล่าวถูกยกเลิกในเวลาต่อมา
hati.
เบื้องต้นไม่มีรายงานความเสียหายร้ายแรง ไม่มีผู้เสียชีวิต
Tapi tadi sudah bisa menghubungi suaminya dan kondisinya aman ya, Bu Tati?
แต่มีผู้ได้รับ บาดเจ็บอย่างน้อย หนึ่งคน
Untuk sementara belum, cuma kami kan